ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตร ด้านอารักขาพืช จังหวัดชัยนาท มีพื้นที่รับผิดชอบ เก้า จังหวัดภาคกลาง โดยได้สนับสนุนการดำเนินงานของสำนักงานเกษตรจังหวัด และสำนักงานเกษตรอำเภอ ในด้านต่างๆ ดังนี้ งานด้านวิชาการ ร่วมเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ และจัดนิทรรศการวิชาการ จำนวน สอง ครั้ง มีเกษตรกรเข้ารับการถ่ายทอดความรู้ รวม หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย ในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง และจังหวัดชัยนาท โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ไตรมาสที่หนึ่ง ศทอ.ชัยนาท ออกให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ จำนวน สอง ครั้ง ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี และจังหวัดชัยนาท มีเกษตรกรเข้ารับบริการจำนวน เก้าสิบเจ็ด ราย ติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชในพื้นที่ โดย ศทอ.ชัยนาท ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัด และสำนักงานเกษตรอำเภอ ออกติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชในพื้นที่จังหวัดชัยนาท รวม ห้า ครั้ง แบ่งเป็นแปลงปลูกอ้อย จำนวน สี่ ครั้ง และแปลงปลูกอินทผลัม จำนวน หนึ่ง ครั้ง สนับสนุนปัจจัยควบคุมศัตรูพืช ตามโครงการส่งเสริมการเกษตร ได้แก่ โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ผลิตหัวเชื้อจุลินทรีย์ขยาย สนับสนุนสจช.เป้าหมาย สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ขวด โดยจัดส่งแล้วจำนวน สอง จังหวัด ได้แก่ จังหวัดลพบุรี และจังหวัดชัยนาท จำนวน ห้าสิบ ขวด โครงการยกระดับคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตร ผลิตปัจจัยควบคุมศัตรูพืช เพื่อใช้ทดแทนสารเคมี โดย ศทอ.ชัยนาท ผลิตสารสกัดสะเดา ควบคุมศัตรูพืช สนับสนุนให้เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดชัยนาท และจังหวัดอ่างทอง นำไปใช้ควบคุมศัตรูพืช จำนวน ยี่สิบ ขวด นอกจากงานสนับสนุนการดำเนินงานของสำนักงานเกษตรจังหวัด และสำนักงานเกษตรอำเภอ ศทอ.ชัยนาท ยังมีงานตามภารกิจดังนี้ โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพทางการเกษตร อบรมเกษตรกรทั่วไป เป้าหมาย สี่ร้อยห้าสิบ ราย ในพื้นที่ เก้า จังหวัด หลักสูตรการบริหารจัดการศัตรูพืชเบื้องต้นโดยวิธีผสมผสาน จัดอบรมแล้ว สี่ รุ่น มีผู้เข้าร่วมอบรม รวม หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ราย ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี จังหวัดลพบุรี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในอำเภอผักไห่ และอำเภอวังน้อย การให้บริการตรวจวินิจฉัยศัตรูพืช และสนับสนุนศัตรูธรรมชาติ ในจุดบริการเกษตรกรของ ศทอ.ชัยนาท มีเกษตรกรเข้ารับบริการทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ด ราย สนับสนุนปัจจัยควบคุมศัตรูพืช สิบสอง ชนิด ดังนี้ หัวเชื้อราไตรโคเดอร์มา สองร้อยห้าสิบเอ็ด ขวด หัวเชื้อราบิวเวอเรีย หนึ่งร้อยห้า ขวด หัวเชื้อราเมตาไลเซียม ห้าสิบเจ็ด ขวด เชื้อราไตรโคเดอร์มาพร้อมใช้ สองร้อยยี่สิบสาม กิโลกรัม เชื้อราบิวเวอเรียพร้อมใช้ สี่สิบ กิโลกรัม เชื้อราเมตาไลเซียมพร้อมใช้ ยี่สิบห้า กิโลกรัม สารสกัดสะเดา หนึ่งร้อยสิบสาม ขวด แตนเบียนไข่ทิโคแกรมมา สองร้อย แผ่น แตนเบียนหนอนบาคอน เจ็ดพันหกร้อย ตัว แมลงหางหนีบ หกหมื่นสองพัน ตัว มวนตัวห้ำ หนึ่งพันแปดร้อย ตัว แมลงช้างปีกใส สามพันสามร้อยยี่สิบหก ตัว การให้บริการศึกษาดูงานในจุดเรียนรู้การผลิตขยายศัตรูธรรมชาติของศทอชัยนาท จากสถาบันการศึกษาและหน่วยงานอื่นที่สนใจ ด้านการผลิตขยายศัตรูธรรมชาติ เชื้อจุลินทรีย์ และการนำไปใช้ควบคุมศัตรูพืช ทดแทนการใช้สารเคมี จำนวนทั้งสิ้น สาม ครั้ง มีผู้เข้าศึกษาดูงานรวม ยี่สิบเจ็ด ราย